ครับ
นี่มักตัวใด
มักตัวใด
ห้อยข่อยซื้อแต่ที่2 2 4เนี่ยมันตอนนี้5 6ใบผมไปว่านไปเจ้าจัวซื้อมา
โอ้
<laughs> ก็เก็ดสองเขาก็ซื้อเด้
ครับท่านผู้ชม ก็ยังพอเที่ยงเคยเกริ่นไว้ครับท่านผู้ชมว่าสิมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่เน่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งหนังสือขวัญใจคนจนล่ะแม่เน่าเพิ่น เบิ่งให้ เพราะว่าแม่เน่ายังงวดที่ผ่านมาได้703แล้วก็75เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้พอเที่ยงได้บุกบั่นเดินทางมาที่อำเภอสมเด็จ เพื่อว่าจะมาติดตามตัวเลข หนังสือขวัญใจคนจนเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเดี๋ยวถาเบิ่งครับ คุณแม่เพิ่นกำลังมาจากงานศพครับผมเดี๋ยวไปฟังเบิ่งครับว่าคุณแม่จะให้ตัวเด็ดๆไว้ให้พี่ให้น้องได้ไปเป็นแนวทาง
อันนี้ฉบับเก่านะครับ
บัดนี้บักให้ บัดนี้ให้ 70303ก็ให้เนาะ
ให้เพิ่นเบิ่ง
ใช่แม่
ครับ
นี่มันให้ข่อยก็ซื้อเอานำมันนี่มันตัว
เข้าเลยเนาะเข้าสามตัวสองตัวก็เข้า
เขาเบิดทุกเที่ย
คือเขาคักเขาแน่แท้เจ๊
โอ้
เข้าคักเขานี่
ตังบ่มารถเขาเนาะเขาว่า
มัน
นี่ครับงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมเนาะ
ความผิดผู้ขาพี่น้อง
นี่ก็อันนี้มันก็ให้บ่ให้ตัวเดียว
โอ้แม่เน่าเพิ่นได้3ตัวเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมตรงๆเลย
ตัวข่อยฝันก็ได้เกียนหาข่อยบอกคนนั้นเลย
703โอ้ตัวฝันก็ได้75บ่แม่
ข่อยบอกเขาอยากถือร้าน้ขาย
โอ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับท่านผู้ชม
ข่อยบอกเขาเจ้าอันร้านขายตำบักหุ่ง
แต่ว่าอันใหม่ก็มาเนาะครับเนาะงวดวันที่1 ตุลา
อันนี้อันใหม่ใส่ละ
ครับ
นี่ครับอันใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนาะ
เบิ้งหนาหนึ่งกับหนาสามคนหนายาย
แม่เน่าเพิ่นว่าเกือบบ่ได้ว่าซั่นเกือบเขาเจ้าบ่ลอกไปให้ว่าซั่น
ตา 2 4
โอ้ขายดีคักพ่อคลิปแม่เน่าออกไปใน YouTube
ครับ
คนไปเลาะซื้อ
ตะกี้มันบ่ตะกี้มันบ่อึดเด้
ขวัญใจคนจนเต็มอัญญะ
ตะกี้มันบ่อึดบัดนี้มันนี่บ่นี่มันสี่ใจนี่มาสังเกตมันนี่บ่มันสี่ใจมันบ่นี่มันสิเป็น42ข่อยมาสังเกตมัน
แม่
มันข่อยก็
ฝากไม่นะแม่
มึงเปล่า <coughs> เดี๋ยวเธอมันก็ ไปกับพิจารณามันของมันเขาก่อน
ใช่ไหม
มาเลขสองมาให้กันด้วยครับ
นี่ตัวข้างใน
แต่ว่ารอบนี้มันสิเป็นได้
บักน้อยมันก็สี่ใจบักน้อยนะมันสี่ตัว
บอกน้อยๆบ่ซี่ถึงคุณแม่
โทษด้วยแม่
น่ะเด้มันก็เฮ็ดเด้มันเฮ็ด
ไอ้จุกวะครับ
บักจุก
แต่ว่ารอบ1
บักจุก
ตุลามันจะเป็นไปได้ไง
แต่ว่าไม่มันสิจังไดบุญมึงก่อนเด้อ
แต่ว่ารอบนี้มันเข้าแล้ว
มันก็สิเข้าคือเก่าล่ะพ่อมันเคยเข้า
เนาะ
มันเคยเข้าจ้ะ
แม่นครับ
มึงน้ำมันเขาให้เมืองน้ำฝันเขาน้ำกับเมืองน้ำความฝันกับมาเมืองมันน้ำ
งวดที่แล้วมันเข้านาหนึ่งกับนาสามหรอครับ
มันก็น่าจำนั่นนี่เด้
ครับ
ว่าแม่นเด้
เอาหน้าหนึ่งกับหน้าสาม
เขาให้ดูหน้าสามตัวเขาบ่ให้ดูหน้าอื่นเด้ นี่เขาให้ดูหน้าเดียวนี่ แต่ห้ามึงซื่อๆนี่เขาให้ดูหน้าสามผู้อยากมันถือของปลอม
ครับ อืม
เอามึงไว้
อ๋อ
เอาให้ดูหน้าสามกลัวเป็นของปลอมพี่น้อง
แล้วเฮากับมึงไปนำมันก็ปลูกก็คือกันน่ะปลูกเฮาก็ไปมึง
เอาว่างนี่ก็ได้พ่อ
เฮาก็ไปเมืองนำมันสิเข้ากันบ่กับตัวอื่น
ครับ ซอยกันพิจารณาเนาะยายเนาะ
นั่นแหละ
ข่อยได้เก็ดสองของเก็ดของข่อย
ยายก็ไปทำบุญมาเด้อครับเด้อเพิ่นน่าจะให้สามตัว
ข่อยก็ซื้อแม่นข่อยซื้อบ่คือหมู่นี้ข่อยก็ซื้อ07 <laughs> มันออก 03เคยเป็น07
โอ้124
อืม
ข่อยซื้อเด้ข่อยเด้มันออก03ข่อยก็ว่า 07 มันเคยออก
สองตัวกัน 21กับ24
ครับ
42 2 46 ตัวทั้งใจมาก
โอ้งวดก่อนนี่แม่เน่าเก่าอยู่หนานี่แม่นบ่ครับ
เออข่อยก็อันเอานี้แล้วข่อยก็ฝันได้น้ำเก็ดหาเขาเจ้าฝันว่าข่อยไปเก็บ
หน้าสามได้พี่น้องนี่หน้าสาม
เขาไอ้เจ้าฝันว่าข่อยไปหาเฮ็ดก็ว่าซื้อเอาเก็ดจะเก็ดหานข่อยว่า
ระวังของปลอมนะคะหน้าสาม
นี่ใช่บ้าน
รางวัลที่หนึ่งพร้อมตัวนี้ครับ
ขอทายกัน
เขาเฮ็ดไว้ตัวอ่านมันพร้อมเดี๋ยว นี่
นี่หรอก
เขาเฮ็ดให้มันเขาก็ไปเมืองหนา มันซื้อ4224ข่อยซื้อ มันสิมา21ก็บ่จักเด้นี่เนาะข่อยสงสัยอยู่เด้
อันนี้เป็นหนาหนึ่งคือหนาสาม
มันก็ หน้าสาม
หน้าหนึ่งหน้าแรก
โอ้หนาแรกได้ครับอันนี้ยังไม่
หน้าสาม
หน้าแรกจะเป็น 124
ได้เบิ่งหนาสามเลยเนาะครับเนาะ ครับ
คือนี่หน้าแรกตัว
เขาก็เปิดไปเมืองตัวนั้นมันอีกอันบางคนสีมันสีไปจังไดเขาก็เมืองน้ำมันบ่ค่อยพลาดเด้
ครับ
มัน
นะ
บ่ค่อยพลาดเด้เมืองน้ำมันเขาเปิดเมืองอันนี้มันเขาเคยเขาบ่เมืองน้ำมันเขาอันบ่เขาก็ไปเทียบใจมึง
730 บางเขาให้เปิดไปเบื้องหน้าทาง
ไอ้มือดำนี่บ่ครับ
ให้เปิดไปเบื้องหน้าสามเดียวพอ
เออนี่เขาก็เมืองไปนำ
หน้าแรกนี่สิมี124ครับผม
นี่เดี๋ยวนี้
เพิ่นเขียนว่ารางวัลที่1 2 อีหยังว
ข่อยซื้อตัว 42 ข่อยซื้อลอตเตอรี่ตัว 3ใบหาร
งกลมให้ 2
มันเด่นสองเด่นสี่
สุข
โอ้เด่น2เด่น 4
แม่ซื้อตัวใด
ข่อยซื้อ42 72กับ07 ข่อยเออเลขข่อย07
อันนี้บ่
พิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ข่อยซื้อ07เลขข่อย
วันนี้ของแม่เนานะคะเป็น
27 เนี่ยมันอะไรออกตัว
เปิดให้เลยนะคะท่านผู้ชม 124 นะคะ
มันคิวเด้ เขาไปหาซื้อบ่ได้บ่จักหมองบ่ได้ซื้อบ่ได้เด้
124 เนาะ
เกือบบ่ได้แม่นบ่แม่
มีใบเดียว
งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
เหลือฉบับเดียว
ยังใบ
ก็ได้นำ
เนาะครับนะ
แล้วแต่เดียวทุเตี้ยไปยังไดเปล่าลุงงูก็ได้
หนังสือเล่มนั้น ได้นำหนังสือเล่มนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะได้730
เดียวไปหวดนึงบ่ได้เวลา จำศูนย์นี่เขาอันนี้บักอันนี้ยังให้เกี่ยวเห็นบ่
แล้วก็มาฝันอีกได้ 75นะคะท่านผู้ชม
แม่เนาเพิ่นยัน
เออมันนี่ตัว
ว่า เพิ่นอันนี้เนาะ
นี่
นี่เมื่อเบิ่งหน้าสาม
ครับท่านผู้ชมก็เอามาเฮียงให้เบิ่งเลย
บักอันนี้บักนี้ก็ให้เด็กคิวเด้นี่ถือน้ำเล่าดูเด้บักอันนี้
เออเอานั้นมาโชว์ในหนานั่นแม่
อ๋อ
ใส่ตัวนี้นานั่นอยู่ใส่อันเก่าอันใหม่นั่น
703
นี่อันเก่านี่
ไหม
โอ้
นี่อันใหม่
ครับ
นี่นี่ใหม่
เอาอันใหม่ซะก่อนนี่
อันนี้งวดวันที่1 ตุลาเด้อครับ
เออเฮาก็เมืองไปน้ำมัน
เอาอันใหม่ให้แน่พ่อ
เฮาเมืองไปน้ำตัว
ให้คุณพ่อเปิดนะคะท่านผู้ชม
เมืองไปหาบักน้อยๆบ่เฮ้ย
งวดที่ผ่านมามันเข่าตรงๆ 703สองตัวกับเข่า
มันเก็บตัว
หน้าไหนอะพ่อ
อาจารย์เก่งกล้า
703 มันเป็นหน้าสามแม่นบ่คุณแม่เน่า
โอ้หน้านี้
เออ
อาจารย์เก่งกล้า
อ๋อ
มันกันเดียวกันมาใจกัน
อ๋อเอามาเทียบ
ครับ
นี่โก้
เอาว่าง
เทียบกันครับเด้อ
งนี่เห็นบอลเห็นบอล มึงน้ำมัน
เอาพ่อ
เทียบไปกันได้หรอ
มึงน้ำก่อน
เมื่อเอา
เทียบใส่กันเลย
มันก็เปิดไปมันก็มีอีกอันนึงอยู่เด้
นี่อันเก่าเรื่องนี้อันใหม่
อันมันให้สามตัวกันเนี่ยเปล่าอันนั้นเป็นมันคนมึงก่อน
จะเปิดไปเพิ่ง
บ่มันคนมึงอันนี้ก่อน
ให้แม่เน่าเพิ่นหาเบิ่งก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่บักน้อยๆนี่บักน้อยๆมันสี่นี่มึงน้ำมัน
อ๋อเพิ่นหาเบิ่งบักน้อยๆว่าซั่นบักน้อยๆสิซี่บอกงวดที่ผ่าน
จะเปิดไป
นี่บักน้อยๆมันสิเข้ากันกับในสองสี่มัน้สิเข้ากัน
มา โอ
อะไร
ต้องมึงตัวมันตัว
เอาแม่นดีเถอะล่ะ
ก็เฮ็ดตัวกลับพร้อมนี่เขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดดีคือหยังนี่เขาให้เฮากลับพร้อมก็แนะนำคัก
อันนี้เรียนสองตัวนั้นก็เรียนสองตัวนี้ก็เรียนสอง
เขาให้ประกันเขาก็
โอ้ตัวอาจารย์ออโต้แม็กนี่คือกันกับหน้าแรกเด้อเนาะพ่อเนาะ
เขาใช้ตึงให้สังเกต
คล้ายๆกันเลยมันจะเป็น 2442แม่
ขอถ่ายก่อนแป๊บนึง
ขอ
ขอถ่ายก่อนแป๊บนึง
เขาคิดจะได้เอา
มันบ่มันมาคือกันเฮากับเมืองบ้านมาคือกันบ่นี่เด้มันมานํกันบ่คือตัวนี้คือตัวมันก็มานํกันคือหน้าแรกหน้าสามนี่มันมานํกันบ่คือกันเขากับประกันสองคือกัน
ซอยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ
นี่ของเขาอันไปหา2
ค่ะ
4ผู้นั่น อันผู้ซื้อมือก็เป็นอัน24
124นะแม่เนาะ
อันผู้นี้มาซื้อนี่มันในหน้าของมันก็มาเป็น524ให้สังเกตมึงสี่โดด
พอดีตรงใจคุณยายพอดีครับเนาะ
ตัวนี้ ให้บ่เขาก็เฮ็ดให้42เห็นบ่
สี่สองสองสี่เขาไปครับ
คือสี่หยังเขาก็เฮ็ดให้พร้อม
กลับไปก่อนเลย
มันเป็นตัวมันสอบมันอยากออก
สองหาสองมัน
ค่ะ
นี่ข่อยมักถ่ายตัวมันประกันซองเห็นบ่
ตัวนี้ก็สี่สองสองสี่กันตัวนั้นหนึ่งสองสอง
เลขชนกันหลายตัวเนี่ย
มันเด็กส้นกันเขาเฮ็ดมามันเคยเข้ากันจ้ะ
โอ้ 224นี่หลายสำนักเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเห็นมันเมือง
2442
ตรงเมืองจังซั่นแหละ
นานี้เลขสองหลายเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์หงทองนี่ก็มาตัวเดียวกันเลยกับหน้าแรกครับท่านผู้ชม
ประกันซอง ให้แล้วให้สังเกตมันก็เข้าเห็นบ่ข่อยเฮ็ดข่อยเมืองข่อยนอนเมืองมันก็เข้าอีดี
ที่ว่า
83เห็นบ่มา83แม่หลายบ่มันก็มาออก83 583ยังตรงคักตัว
อืมค่ะ ค่ะ
ตรงคัก583พะไงจุ่มกับเขา583ห้วยว่ามึงมันไม่ตัวไม่ยังของก็มังซื้อหรือบ่ซื้อนอข่อยว่าซื้อแค่ละ5 บาท 10 บาทว่าซื้ออะไรเด้
ค่ะ
มันเปิดออก
อาจารย์หงทองนี่กระเด็น2คือกันครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็น4 2 1 2 4 4 2 1 2 2 1เพิ่นให้คล้ายๆกันกับหน้าแรกเลยครับหน้าแรกนี่จะเป็น 1 2 4
คือกัน คือเอาขึ้นหน้าแรกเด้ตรงเมืองเขาเฮ็ดมาเขาก็ไปเมืองสังเกตมึง ว่า83แมงมาออกดูแต่หันไปว่า
ค่ะ
มันเอาข่อยเอามาเนาะข่อยก็ซื้อ583 5 บาทมา83ก็10 บาทจ้าบาทมันเอามาถึงมันเป็นมา83มึงนี่มาออกตัวตัวเก่าบอกเขาว่าบ่ซื้อแม่มันดอกข่อยว่าซื้อ38จะไปข่อยว่า
บ่มักครับ
บ่83ตัวเก่า
เอาถามจากแม่ได้บัดนี้ที่ถามจากแม่เน่าได้บัดนี้
เตือน
คันซื้อเล่มซื้อใหม่ๆนี่แม่เน่าคันสิเอา ให้เป็นแนวทาง FC ท่านผู้ชมแฟนช่องแม่เน่าสิให้เป็นชุดใด
มักตัวใดคะแม่
เลขนึงบอก
งวดนี้มักตัวใด
ครับ มักตัวใด
ข่อยซื้อแต่ที่2 2 4เนี่ยบัตรนี้5 6ใบผมไปว่านไปเจ้าสัวซื้อมา
โอ้
ก็เก็ต2เขาก็ซื้อเด้
ไปทำบุญพร้อมเนาะหมู่บ้าน
เก็ต 2เขาก็
2442
แต่ว่าหนักอยู่2442
กับเก็ต2 2 เก็ตนะเด็กข่อย
แสดงว่าเลขเด่นเลขสองตีนี่ สองมันส้นกันหลายบ่แม่
มันส้นเนาะมันส้นหลายเขาต้องสังเกต
แม่นอยู่หลายสำนักอยู่บ่ว่าเป็นอาจารย์ออโต้ก็มี
มันต้องมีสองคันเขาเฮ็ดมา แต่เก่ามันบ่เคยผ่านเขาเฮ็ด3หลายกับ3มาจัก3ก็แต่เขาเฮ็ดมา
ได้ ฝันเกี่ยวอยู่บ่ค่ะ
บ่ได้ฝันแล้วมีแต่ไปกับไปบ่ได้นอนฝันก็ได้
เอาของอาจารย์เลยมันว่างอน
โอ้ยแต่ว่าเลขข่อยมัก07กับ
ของแม่น่ะบ่มัก07 บ่
27 72กับ7เนี่ยข่อยซื้อตัว2ตัวนี่นะถ้าข่อยซื้อกลับเอา27 72กับ07ข่อยก็สิซื้อเลขกันนำถ้าข่อยก็มักอันก็ข่อยซื้อลอตเตอรี่ได้ตัว2442
โอ้สิ
7007นี่ตามเลขเก่าเนาะแม่เนาะ
เมาหมดแผงเลยบ่ครับ
ไอ้
บ่แล้วซื้อหม่องละใบละซื้อ2-3ใบไปบ่ซื้อหลายล่ะเฮาก็บ่มีเฮาก็ซื้อตามเกิดตามมีเฮา
อ๋อครับ นึกว่าเมาหมดแผง
หาเขามันก็เข้าจังๆเด้หามันเข้าเด้
เขาจางๆเลยเนาะแม่เนาะอันนี้ถือว่าจางๆนะนี่ 703
อันมันเอามาเนาะอันฮอดเกณฑ์หามันก็ให้จังๆเด้ บักน้อยสี่มือเกณฑ์หาก็มี
75นี่งวดก่อนนี่แม่ก็เห็นอยู่หลายหลายอาจารย์แม่นบ่
มี บ่มีเดียวแต่บักน้อยอันข่อยซื้อนี่ตัว
อ๋อเอาบักน้อยๆพอได้เบิ่งได้งวดนี่พอได้เบิ่งบักน้อยๆอยู่แม่ เอา
ไปเบิ่งเลยเนาะ
ได้เบิ่งบักน้อยๆอยู่ครับท่านผู้ชม
มันมาคือกันเด้
ไปเบิ่งให้ก็
เอาเปิดเปิดพ่อ
มันมาคือกันเด้
เปิดพ่อเปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยครับ
มันมาคือกันไข่กัน
อยากเบิ่งบักน้อยๆคือกัน
นี่
ไอ้จุกสี่ตัวได้
เออ
เนี่ย
นี่เห็นว่ามึงเจ้ามึงเห็นมึงเจ้าสังเกตมึงนี่
เออ มันสี่มาสี่ใส่ 42ตัวล่ะ
นี่ นี่เจ้ามึง
นี่มันน้อยๆนะ นี่เสี่ยวนี่
บัดนี้เจ้ากับน่าเลขสามตัวนี่เจ้ากับมึงเอาเห็นบ่มันก็มีสองมี
เออ มันสี่ใส่ 42นี่ครับท่านผู้ชมเที่ยวนี้
นี่เด้ เห็นบ่นี่ มันนี่เป็น 542
ค่ะพี่น้อง
เจ้าเบิ่งไปเบิดเบิ่งไปเบิดผู้ไป
บ่หรืออีหยังตัวมึงมันสิออกอีหยังให้บ่เจ้ามึง
น้องพ่อเนาะ
มันคือตรงกันกับของอาจารย์วังหันแท้
เออ
นั่นนี่นั่นนี่เจ้าความว่าบักน้อยๆก็บ่ปามันนี่เพราะมันมาแง่งทุก นี่เด้ นี่นี่บ่มันเฮ็ดมา
บักจุก
หากก่อนมันออกสิเด้มันมาเนาะมันมา70อยู่นี่3อยู่นี่บ่ไปเปิดตัวนั้นจัง703จังตรงนี่
ค่ะ
อ
ค่ะ
ให้เฮาตีเอาสมมุติของเขานี่
ืม
ค่ะ
ว่าเขาเฮ็ดไว้เห็นบ่น่ะเขาเฮ็ดให้เมืองเห็นบ่น่ะ
โอ้24คือเอสแพแหวสี่คือเป็นตะถึกค่ะ
นี่อันนี้มันก็ซี่บักนี่ก็ซี่คือกันนี่
ค่ะอันนี้ก็ 24 เนาะ
นี่ก็มีสองมีสี่ก็ไม่หาให้นี่คือกันให้เฮาตีเอามาเก็ตก็มันก็มานี้
ค่ะ
24กับ5นี่หลายเนาะเจตังเนาะ
นี่มันหลายตัว
แม่นค่ะ
หาก็สิหาสองบ่
ว่าแม่นมีทุกหน้าเลย
นี่บ่มากกว่าก็หาสองมานี้ขันมากแล้วมันนี่ก็สองขึ้นมานี้นี่เห็นบ่นี่
ค่ะแม่
มันเล่นจะได้
เห็นบ่
แต่พ่อแม่บอกว่ามัก24พี่น้อง
24 25ก็สิซื้อน้ำมันนี่แหละมันซื้อมานี่ก็ซื้อ 24 25 52ไปมันบ่ได้ตัวดิ
2 24 นี่มันชัดเจนแห้งเลยครับท่านผู้ชม
โอ้บักจุกก็สี่คักเนาะ
อืม
ซื้อ 52 25 24 42ก็ได้นี่มันสี่ขึ้นมาให้บ่สองมันมานี่
เพิ่นเฮ็ดอัน 24 เบิ่งแหน่
นี่มันก็มานี่เห็นบ่เจ้ามังให้สังเกตมึงเด้อลงมาให้สังเกต
542
542ก็ได้
อันนี้ก็245
เฮ็ดมันตัวคอยสังเกตมึง
กลับไปกลับมาเนาะเจตังเนาะ
เลขตัวใหม่วะ
เห็นว่ามันเขียนไว้เห็นบ่นั่นมันก็มี42 5 2 5จะเฮ็ดไว้ตัวเห็นบ่มันเฮ็ดไว้ให้
แม่นครับ
นี่เฮาก็
24 25ก็มี
เฮาบ่มักซื้อเฮาก็บ่ซื้อเฮาก็ซื้อนี่มัก21เฮาก็ซื้อมันมาจังซั่นเขาก็เฮ็ดให้มึงก็เด้
ต้องให้คนพิจารณาเป็นเพราะว่าเพิ่นเบิ่งดูคือเหล่มนี้ว่าอันใดมันสิมา
แต่ว่ามันบ่ค่อย
อืม
แม่เนาเป็นคนพิจารณา
มีใบเดียวจุ ลางเทื่อก็บ่ได้ลางเทื่อก็เขาจงไว้ให้สองสามหวดเทื่อละใบจังซี่ล่ะมันเบิดมาขายดีคักแท้
ค่ะแม่
เราไปเราไป
อันนี้บอกเขาล็อกไว้ให้เจ้าบ่นี่
มันมีเด้ แล้วเราไปเอามาอื่นมาน้ำไผ่น้องลูกเมียเรามาให้เมียเพิ่นขายเดียวใบเดียวว่าซั่น
เกือบ
อันนี้
เมียก็
บ่ทันเนาะครับ
ถ้าก้อนก็เหลือใบเดียวงวดนี้ก็เหลือใบเดียวบ่พอ
นี่ไปเดียว
พอซื้อตอนที่ก่อน20มันยังเบิดนะ
เขาไว้ให้เจ้าแม่นบ่นี่
อืม
จักมันเดียวนี่
บอกว่าที เขา
มันเบิด
มันมีไปบางอย่างมันมีมาเบิ่งเบิดอ่ะย่างจากทางในมาเรียบไปเดียว
อันผู้ขายหนังสือน่ะเด้อค่ะห้ามขายให้เก็บไว้หนึ่งเล่มเด้อเอาไว้ให้เยเน่าเด้อค่ะ
อืม
ไว้สู้เสีย
เด้อ
มันถืออยู่แต่คน
เจ๊
มาเปิดบางเงินอยู่
ถือ คนซื้อมากคือข่อยให้เจ้ากระถือคือกันเด้
มองงานหลายสำนักนั่นบ่มีสมุดอันนี้
ให้เจ้าถือให้เจ้ากระถือไปซื้อตัว
เบิดแล้วว่าซั่น
เอาเขาก็เบิ่งน้ำเฮานี่แล้ว
อ๋อครับ
แก
ว่า
เมือง
ไม่ย่าง
เลขสี่
เขาก็ไป
ไปทางใน
มาใด
ซื้อมาเขาก็
แม่น
เหลือเล่มเดียว
ซื้อเขาก็มึง
อื
เอาออกมาให้
ม
แม่นแม่นแม่น
พอดี
ถือตัว
แฟนคลับอีเมลหลายเถตาตามมันบ่ได้ซื้อหนังสือเขาก็เบิ่งอยู่นี้เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นผู้ขายนี่ห้ามขายให้เหลือไว้เล่มหนึงให้ไว้เยเน่าเพราะว่ามันได้เบิ่งทั่วประเทศนะ
เอ้ยว่าอยากมา ไม่ไงเพิ่นมาอีทางคนว่าไม่ไง
แม่น
นั่นไปเอาเลขสบู่ข่อยมึงมามึงเอารถข่อยเห็นเจ้าอยู่กอดข่อยได้บาทนี่แม่เฒ่าสวรรค์ก็ว่าเมื่อวานเฒ่าเฮามึงตัวเบิดมึงมึงกับมึงโดดฝนตกเฮาไปหาเที่ยวเลยเฮ้ยแต่มันสั่งบ่ทัน มึงถามเจ้าแม่น้องข่อยลืมมึงข่อยยากพะนะข่อยค้าขายของข่อยเลยเบิดนี่มึงน้ำเจ้าคนบ่า
พอเที่ยงได้มากก็ย้อน FC นี่แหละครับท่านผู้ชมว่าโอ้ยแม่เน่ามาละบ่หนังสือขวัญใจคนจนพอเที่ยงก็ได้บุกบันมากครับ
มันถอก มันออกตัวมันเคยออก
ฝนตกค่ำยังมาได้มื้อเช้านี่ครับผม
หน่อยเที่ยมันสิบ่ออกเนี่ยน่ะ หน่อยข้างมันสิบ่เข้า
ฝนตกห้ามอยู่บ่
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขที่หลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นถามหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อไปติดตามแม่เน่าเด้อว่าซั่นงวดก่อนเข้า70375เต็มๆเลยครับท่านผู้ชมบ่ว่าบนว่าล่างเนาะครับผมเนาะงวดนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาที่ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จเลยครับผมมาติดตามตัวเลขด้วยตัวเองเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะแม่เน่าคนว่านี่บอกน้อยๆมัน4อีกแล้วครับผม4อยู่นี่ก็มี2 4 5 4ทั้งนี้มันก็เป็น5 4 2แล้วก็เป็น2 4 4 2นี่อยู่นี่มีเบิดครับ2 4 4 2แม่เน่าเลยว่ามักแห้งล่ะ2 4 4 2คนว่า2 4 4 2ครับผมเนาะที่แม่เน่าเพิ่นชื่นชอบแล้วก็เลข7007ผมท่านผู้ชม ตัวเลขของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2565ที่แม่เน่าเพิ่นให้เนาะครับผมเนาะได้มาจากหนังสือขวัญใจคนจนครับผมที่ลอกค่อยกันหลายคนหลายท่าน เพิ่นว่าเหลือเหลี่ยมสุดท้ายได้ครับท่านผู้ชมเกือบบ่ได้ แม่เน่าว่าเห็นหลายที่สุดก็คือ542แม่เน่าก็เลยให้เป็น4224 07มาใส่07นี่มาตั้งแต่งวด อันคลิปที่ผ่านมาครับผมที่แม่เน่าเพิ่นว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่นชื่นชอบเนาะแต่ว่า256นี่พอเที่ยงว่างวดที่ผ่านมาอาจารย์เก่งกาเพิ่นให้703งวดนี้เพิ่นให้มาเป็น256พอเที่ยงไอ้เลยเอานำมาฝากพี่ฝากน้อง เพื่อว่าบ่แน่อาจจะมาของอาจารย์เก่งกาก็เป็นไปได้หรือว่าจะเป็นตัวเลขของแม่เน่าที่บอกก็ได้542เนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติด